สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะ ยังอยู่กับ เอส เค ร้อยครับ รุ่นสามนะครับทำการตัก ตอนนี้ก็ถล่มโพนนะครับ แล้วก็ตักดิน ถล่ม จอมปลวกนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าโพนครับ โพนก็คือจอมปลวก <laughs> หรือว่าเป็นเนินดินครับ เอา ปั๊ม เค สาม วี ครับ เครื่อง อีซูซุ นะครับ เอส เค ร้อยครับ สิบตันครับเนี่ย โอ้ ก้นเกือบชน ก้อนดินครับ ในกรุงเทพนี่ก็ใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ครับ การใช้งาน ในหมู่บ้านครับ แถวกรุงเทพ นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้หกสิบห้าสิบครับ โอ้ งูหน่อย เรามายืนอยู่ตรงนี้อันตรายนะครับ เพราะว่ามีสัตว์มีพิษก็มีครับ ที่ว่าออกมาจาก ในรู ในโพรงนะครับ โอ้ยก ก้อนใหญ่ครับ แข็งมากครับนี่ นี่ครับ โอ้ งูครับงู อืม ฝุ่นเยอะครับ ตักดินไปเทนะครับตอนนี้โอ้ ต้องหลบ เนินนี้ด้วยนะครับเวลาสวิงกลับมา นี่ตากออกซะเลยวะดิ เอา โอ้ ตรงนี้ก็มีนะครับจอมปลวก นะครับ จริงๆไม่จะเป็นเราก็จะไม่เจาะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจาะ ไปทำทางครับแล้วก็เมื่อเจาะแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำคืนให้ใหม่นะครับ โอ้หายไปกับตาเลยงูน้อย ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว เฮ้ย น่าจะไปกับดินแล้วแหละ รถไถครับรับช่วงต่อในช่วงนี้ คูโบต้านะครับ ผ่อนปีละสองแสนกว่าบาทครับคุยกันได้ครับ ถ้าอยากผ่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ต้องเปิดทางกว้างๆครับเพราะว่าพ่อใหญ่แดงเนี่ยชอบขี่ชนนู่นนี่นั่นนะครับ ได้ไปซ่อมรั้วให้เขาหลายรอบแล้ว ขี่ไปชนรั้วเขา ไฟหน้ารถตัวเองก็แตก ของตัวเองไม่ซ่อมแต่ว่าจำเป็นต้องซ่อม ให้เขาครับเรื่องรั้ว <laughs> เอา ไปเทดินนี่เทขาดทุนน่ะ โดนครับปูทางไปยาวๆนู้นเลยนะ เพราะฝั่งนู้นขึ้นไม่ได้ครับ ฝั่งนู้นดินอ่อนมาก ต้องสูบน้ำออกนะครับ โอ้ ลมมาหน่อยนึงครับเมื่อกี้ลมมาแล้วก็ โดนลมดึงล่มครับ อ่าปีหน้าได้ข่าวจะมีงานก่อสร้าง เยอะแยะครับมากมาย นะครับ เอารอชมครับโดยเฉพาะงานขุดลอกห้วยหรือว่าขุดลอกหนองนะครับแล้วก็งานทำถนนครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้เทลูกรังครับในงานนี้ โอ้เดินเดินโอ้ ก้อนดินครับ โซ่ก็ไม่ดีครับคันนี้ โซ่เหลือมหมดแล้วสเตอร์ก็ใกล้จะรูดแล้ว อ่ะเดี๋ยวชมต่อคลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ